สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องลูกหมู Channel นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมา แนะนำวิธีการลบเพื่อนที่ไม่มีความเคลื่อนไหวออกนะครับสำหรับ คนที่มีบัญชี Facebook นะครับ แล้วก็เพื่อนเต็มนะครับ เพราะ Facebook เขาจำกัดเพื่อนแค่ 5,000 คนนะครับ แล้วเพื่อนใหม่ๆ ไม่สามารถ เพิ่มเราเป็นเพื่อนได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ วิธีทำนะครับ ให้เราเข้าไปตรง Facebook ของเราก่อนนะครับ แตะเข้าไปตรง Facebook นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาแตะตรงขีด3ขีดนะครับ ตรงนี้นะฮะสำหรับมือถือ Android นะครับ ถ้าเป็นมือถือระบบ iOS จะอยู่ข้างล่างนะครับ แตะตรงขีด3ขีดนะฮะ แตะเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราแตะตรงคำว่าเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปตรงคำว่าเพื่อนนะครับ อันนี้เราจะไล่ลบเพื่อนที่ไม่มีความเคลื่อนไหวออกนะครับ สมมุติว่า เรามีเพื่อนทั้งหมด 5,000 คนแล้วนะครับ เพื่อนใหม่ๆจะไม่สามารถเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้นะครับ ก็ให้เราทำตามนี้นะฮะ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราแตะตรงคำว่าเพื่อนของคุณนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนของคุณ แตะเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราแตะตรงคำว่าเรียงลำดับนะฮะ แตะคำว่าเรียงลำดับนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาแตะตรงคำว่าเพื่อนเก่าที่สุดก่อน ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ เขาจะเรียงลำดับเพื่อนตั้งแต่ที่ว่าเราเปิดบัญชี Facebook มาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกแตะเข้าไปดูนะครับ ว่าเพื่อนคนไหน ที่ไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับ อาจจะเป็นเพราะสาเหตุ เพื่อนคนนั้นเปลี่ยนบัญชีนะครับ แล้วไม่ได้เล่นบัญชีเดิมแล้วนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปแล้วเพื่อนคนนั้นไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับ ให้เรา เลิกเป็นเพื่อนนะครับ ก็คือ unfriend ไปนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ให้เพื่อนใหม่สามารถเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้นะครับ เพราะว่า Facebook เขาจำกัด 5,000 คนใช่ไหมครับ ให้เราเลือกดูนะครับว่า เพื่อนคนไหนที่ว่าไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับ ให้เราแตะเข้าไปดูเลือกดูแต่ละคนได้เลยนะครับ นี้ผมก็จะเลื่อนดูนะครับ อันนี้ 2021 นะครับ ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับ ให้เราแตะเข้าไป ตรงคำว่าเพื่อนนะครับ ถ้าคิดว่าไม่มีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับ แตะตรงคำว่าเพื่อนนะฮะแตะเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วให้เราแตะตรงคำว่าเลิกเป็นเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปตรงคำว่าเลิกเป็นเพื่อน แล้วก็แตะยืนยันนะครับ แค่นี้เองครับ จากนั้นนะครับเราก็ปัดแอปทิ้งไปนะครับ แล้วเขาก็จะเพิ่ม เราสามารถให้เพื่อนใหม่มาเพิ่มเราได้เพิ่มอีก1คนนะครับ ถ้าเรา เลิกเป็นเพื่อนไปกี่คนนะครับ เราก็จะสามารถ ให้เพื่อนใหม่มาเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้เท่านั้นนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการยกเลิก การเป็นเพื่อนกับ บัญชีที่ไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อให้เพื่อนใหม่สามารถ เพิ่มเราเป็นเพื่อนได้นะฮะ สำหรับบัญชี Facebook นะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ Lookmoo Channel นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ